จากพนักงานแบงค์นะคะเงินเดือน สองหมื่นห้าพัน ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะทำนายหน้า TikTok หนึ่งเดือนหนึ่งล้านและนี่คือหลักฐานรายได้นะคะทุกคนพี่อุ้ยนะคะได้รายได้ตั้งแต่เดือนพฤศจิกาธันวานะคะมกรากุมภานะคะคือทุกเดือนนะคะทุกคนขึ้นหลักล้านหมดเลยค่ะอุ้ยทำคลิปอย่างเดียวเลยค่ะไม่ได้ไลฟ์สดเลยนะคะทุกคนข้อดีเลยนะคือหนึ่งเดือนนั้นเราไม่ต้องสต็อกของเราไม่ต้องแพ็คของเองนะคะทุกคนเรามีหน้าที่แค่ทำคลิปรีวิวสินค้านะคะแล้วเวลามีคนมากดสั่งจากตะกร้าของเราเนี่ยเราก็ได้รับค่าคอมมิชชั่นค่ะซึ่งอุ้ยนะคะทุกคนได้ความรู้และได้เทคนิคมาเยอะมากๆนะคะจากการไปลงเรียนคอร์สออนไลน์หนึ่งคอร์สค่ะทุกคนแล้วคอร์สเนี้ยราคาก็คือหลักพันต้นๆเองนะคะแต่คือได้ความรู้เยอะมากมือใหม่ก็สามารถทำได้และอีกอย่างหนึ่งเลยนะคะตอนนี้เขามี เอ ไอ ช่วยคิดแล้วมันง่ายขึ้นมากๆสำหรับใครที่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงนะคะไม่รู้จะทำคลิปแนวไหนไม่รู้จะเปิดคลิปจะพูดยังไงล่ะให้คนหยุดดูให้คนสนใจและให้คนซื้อคอร์สนี้คือมีเยอะมากอันนี้อยากบอกต่อจากใจเลยค่ะทุกคน
คอร์สออนไลน์ที่วิเรียนนะคะจะเป็นกลุ่มนี้เลยนะคะ TikTok พันบ้านง่ายนิดเดียวค่ะคอร์สนี้นะคะเขาสอนตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะคะทุกคนแล้วมีสอนทุกอย่างเลยนะคะสอนตั้งแต่วิธีเปิดตะกร้าวิธีหาสินค้าวิธีทำคลิปโค้ชสอนแบบเข้าใจง่ายมากๆค่ะทุกคนใครที่แบบหัวช้าก็สามารถเรียนได้นะคะเพราะว่าโค้ชบีเนี่ยคือสอนแบบละเอียดมากสอนตัดต่อคลิปสอนอัดคลิปค่ะทุกคนสำหรับใครที่ไม่ชอบออกหน้ากล้องนะคะคอร์สนี้ก็มีสอนด้วยค่ะนอกจากนั้นนะคะยังมีสอนสดแบบเจอตัวด้วยแอบเก็บบรรยากาศในห้องสอนมาให้ดูกันนะคะทุกคนสอนแบบเจอตัวโค้ชบีค่ะทุกคนสอนแบบจับมือทำนะคะแล้วสอนแค่วันเดียวจบค่ะวันเดียวก็คือทำเป็นเลยค่ะทุกคนใครทำไม่เป็นนะคะไม่ให้กลับบ้านค่ะเนื้อหาแน่นมากค่ะทุกคนเป็นการไปเรียนที่คุ้มค่ามากจริงๆค่ะ
ค่ะ คลิป มาก ค่ะ แอบ สอน ค่ะ ค่ะ อุ้ยได้เทคนิคและความรู้จากคอร์สนี้เยอะมากๆเลยนะแล้วมีอัปเดตความรู้ให้ตลอดแบบไม่มีที่สิ้นสุดทุกคนค่ะคุ้มมากๆทักไปถามได้ที่แชทเพจของเขาเลยนะคะนี่ค่ะชื่อเพจนี้นะผู้ติดตาม สามแสนแปดหมื่น ค่ะชื่อเพจว่าโค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์นะคะทักไปถามกันได้เลยค่ะทุกคนอันนี้อยากแนะนำและคุ้มมากๆเรียนรู้ลงมือทำตั้งใจแล้วก็สม่ำเสมอนะคะนี่แหละค่ะคือสูตรความสำเร็จนะคะขอให้ทุกคนที่ทำอยู่ตอนนี้นะคะสู้ๆนะคะอุ้ยขอเป็นกำลังใจให้ค่ะ